ในชุดสีส้มนะครับชุดเมื่อกี้ก็ได้รับรางวัลชุดนี้ตลอดไปแล้ว ป้ายสีฟ้า บุคลากรแสดงความเคารพต่อท่านประธานในพิธี ขบวนต่อไปป้ายท้องถิ่นสัมพันธ์ นำโดยหลากหลายสาวงามของแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งตอนนี้จำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใคร
คือสวยไปหมดนะสวยเหลือเกิน
สวยเหลือเกิน สวยเกินคำบรรยาย ป้ายการแข่งขันกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคณะครูคณะอาจารย์จากหลายๆอบทด้วยกัน ขบวนริ้วธงชาติ
ค่ะ
และขบวนธงสีนะครับซึ่ง10สีประกอบไปด้วยสีเขียวเทศบาลเวียงบางคำสีแดง
ค่ะสีแดงองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผา
สีดำองค์การบริหารส่วนตำบลโปงงามสีส้ม
องค์การบริหารส่วนตำบล ค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลบันได
สีฟ้า
องค์การบริหารส่วนเทศบาลตำบลห้วยไคร้